234บารมีบอนสวัสดีจ้ามีบอนสีสวยมาแบ่งปันจ้ะพี่ๆมีค่าจะส่ง50 บาทเนาะแต่ถ้า3ต้นจะส่งให้ฟรี มีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร 0649310997 เดี๋ยวมีเรื่องสาวน้องก้อยรับสายนะครับผมบอนด่างบอนป้าย สวยๆมาแล้วจ้าพี่จ๋า เริ่มกันที่รักเอยครับพี่ไม้แยกหน่อจ้ะรักเอยรักเอยรักเลยก็เร็วกันฮันเนี่ยไม้หน่อรักเอยจะพี่ด่างขาวเหลืองมาแล้วสวยๆจ้า350ครับไม้แยกหน่อเนาะ ไม้แยกหน่อสวยๆรักเอยนี่ครับพี่ใบล่าสุดใบนี้เลย ใบด่างเหลืองสวยจ้า รักเอยไม้แยกหน่อไม้แยกหน่อ กระถาง6นิ้วนะครับกระถาง6นิ้ว ต้นโตๆไม้หน่อโตไวสวยๆใหญ่ๆจ้ะ350จ้ะไม้หน่อรักเอยรักเอย ถัดมาเป็นไม้หน่อเหมือนกันครับพี่ต้นนี้โหเพชรบ้านปทุม <laughs> ต้นใหญ่มากต้นใหญ่มากไม้หน่อเพชรบ้านปทุมครับพี่200 บาทครับพี่ไซส์ใหญ่ๆป้ายดีๆป้ายดีๆไม้หน่อเพชรบ้านปทุมนี่ต้นใหญ่เทียบจากฝ่ามือกระถาง6นิ้วนะครับกระถาง6นิ้วเนาะ เพชรบ้านปทุมเพชรบ้านปทุมนี่ไม้หน่อสวยๆจ้า นี่ กระถาง6ทุกต้นนะครับพี่กระถาง6ทุกต้นเนาะ200ทุกต้นเลยไม้หน่อทั้งหมดนี่เลยครับพี่ นี่ป้ายสวยๆเขียวตัดชมพูแจ่มๆจ้ะเพชรบ้านปทุมต้นละ200ทุกต้นจ้า ต้นนี้เต้าปลาคาร์ฟครับพี่ด่างหวานๆเจ้าปลาคาร์ฟด่างสวยๆเจ้าปอแก้วจ้ะเจ้าปอแก้ว เจ้าปอแก้ว300 บาทครับกระถาง6นิ้วเช่นกันเจ้าปอแก้ว หน้าหวานหวานด่างปลาคาร์ฟในตำนานไม้แรไม้สวยตลอดกาลครับพี่เจ้าปอแก้วเนาะนี่ หน้าหวานสวยมากต้นนี้โอ้ใบใหม่เปิดมาแจ่มเลย สวยเลยสวยเลย ใบกลมบล็อกเลยจ้ะเจ้าปอแก้วเนาะหน้าสวยๆหวานกระถาง6นิ้วนี่จ้ะพี่ต้นละ300 บาทเด้อแจ่มๆสวยๆเลย นี่ต้นนี้ก็อายกให้ดูครับ เจ้าปอแก้วหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบจ้ะหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ สวยๆทั้งนั้น หลอดใหม่มาแล้วจ้ะตัวนี้ หลอดใหม่มาแล้วม้วนต้วนออกมาแล้วอันนี้ก็หวานละมุนละมุนนะครับ กระถาง6ทุกต้นต้นละ300เจ้าปอแก้วจ้ะเจ้าปอแก้ว ไม้สวยหน้าหวานเนาะ ถัดมาตรงนี้เป็นบอนกาบครับพี่บอนกาบบอนกาบด่างสวยชื่อว่าเทพราชาครับพี่200 บาทกระถาง5นิ้วครับเทพราชาเทพราชาด่างขาวเหลืองเนาะเม็ดแดงสวยๆ ใบใหม่ ด่างเหลืองออกมาเลยจ้ะใบใหม่ด่างเหลืองออกมาเลยเทพราชานะครับ200 บาท200 บาทเทพราชา มณีเจ็ดแสงไม้ใหม่ที่ทางสวนใช้ชื่อนี้เรียกนะครับพี่เนาะมณีเจ็ดแสงจากนี้หน้าออกชมพูอมม่วงนะพี่ด่างขาวเหลือง สวยครบจบในต้นเดียวในต้นนี้มีทุกหน้าครับพี่พืชใบเขียวเนาะอันนี้ก็ด่างขาวใช่ไหม ด่างขาวมีเปิดเหลืองให้หน่อยอันนี้ออกเหลือง นี่ด่างอมเหลืองใบใหม่ ด่างออกชมพูอมม่วงครับพี่กระดูกเนาะกระดูกชมพูอมม่วงเลยกระดูกชมพูขอบใบ ชมพูเข้มออกม่วงเลยสวยๆครับพี่มณี เจ็ดแสง350ครับพี่กระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้วมณีเจ็ดแสงนี่รอดใหม่มาแล้ว มณีเจ็ดแสง350ครับ สวยๆเลยสวยๆเลยเดี๋ยวขยับตรงนี้ก่อน มณีเจ็ดแสงแล้วก็ต้นนี้จากต้นนี้ก็มณีเจ็ดแสงครับพี่สวยๆเลย หลอดใหม่มาแล้วเช่นกันครับพี่ออกด่างเหลืองเลยเนาะ350กระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้ว ใครชอบด่างเยอะก็ต้นนี้นะครับพี่เนาะนี่ด่างเยอะด่างจัด ด่างจัดจ้านสำหรับที่พี่ที่มีตู้อบนะต้นนี้ โตปกติครับพี่แค่อาจจะโตช้าหน่อยเพราะว่า เรื่องปกติของบอนด่างเนาะด่างช้าโตไวอย่างเงี้ยด่างเยอะอาจจะโตช้าหน่อยแต่ก็ได้ ความสวยงามได้ความสวยได้ความสวย ท่านี้มีไม้แยกหน่อเพชรยอดปราสาทครับพี่บอนกาบเนาะ ด่างแดงบอนกาบบอนมีแข้งด่างแดงนี่ กัดแดงแป๊ดมาสวยมากเดี๋ยวจะแดงยิ่งกว่านี้นะครับพี่เนาะอันนี้ยังแดงไม่สุดนะอยากแดงยิ่งกว่านี้เพชรยอดปราสาท250จ้าไม้แยกหน่อกระถาง6นิ้ว กระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้ว นี่250แดงแป๊ดแดงแป๊ดเลยแล้วก็มีหน่อหนึ่งต้นนี้ครับพี่อันนี้ก็เริ่มกัดแดงมาละ เริ่มแดงมาแล้วเริ่มแดงมาแล้วไม้หน่อเพชรยอดปราสาทจาก250กระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้ว เพชรยอดปราสาทสวยๆจ้า ตรงนี้ก็เป็นไม้แยกหน่อเดี๋ยวรอฟื้นหน่อยครับอันนี้เก้าทับเนาะเก้าทับด่างสวยเลย ไม้แยกปาดแยกหน่อมาเช่นกันครับพี่ มีตรงนี้ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่องค์หญิงอนัญญาพนาวันครับ องค์หญิงอนัญญาองค์หญิงอนัญญาองค์หญิงอนัญญา นี่ เปิดป้ายมาแล้วสวยๆจากกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้วองค์หญิงอนัญญาครับพี่นี่ องค์หญิงอนัญญาพนาวัน200 บาทครับ200 บาท ป้ายสวยๆเลยครับพี่ป้ายสวยๆเลยใบใหญ่มาก กระถาง6นี่ ใบครับพี่ ใหญ่กว่าฝ่ามือใบนี้ใหญ่กว่าฝ่ามือองค์หญิงอนัญญาพนาวัน200 บาทครับกระถาง6นิ้วสวยๆเนาะกระถาง6นิ้ว ก็มีพรเจ้าสัวต้นนี้พรเจ้าสัวหน้าขาวเหลืองครับพี่ พรเจ้าสัวพรเจ้าสัว นี่ต้นนี้ กระถาง6นิ้วเช่นกันพรเจ้าสัว250ครับ หน้าสวยๆใบใหม่เปิดฮาร์ปเหลืองฮาร์ปครึ่งฮาร์ปครึ่ง250พรเจ้าสัว หน้าสวยๆใบดกๆครับพี่แล้วก็มีตรงนี้อันนี้ลูกไม้เมล็ดครับ ลูกไม้เมล็ดลูกไม้เมล็ด ต้นนี้หน้าด่างประมาณนี้ครับพี่มีใครใส่เมล็ดไหม ลูกไม้เพาะเมล็ดจ้ะลูกไม้เพาะเมล็ด หน้าสวยๆ ลูกไม้เพาะเมล็ด400 บาทแล้วนะพี่ต้นนี้เนาะลูกไม้เพาะเมล็ด400 บาท ต้นนี้ใบล่าสุดครับพี่ ชมพูแดง ด่างออกเหลืองนะพี่เนาะด่างออกเหลืองนี่ด่างออกเหลือง ด่างเหลืองสวยๆใบกลมเลยใบนี้ ลูกไม้เพาะเมล็ดจ้ะ ตอนนี้ รัตนรุ่งเรืองด่างแจ่มแจ่มด่างแจ่มโบ๊ะกระถาง6นิ้วครับพี่รัตนรุ่งเรือง350ครับตัวนี้สวยๆ รัตนรุ่งเรืองรัตนรุ่งเรือง นี่ด่างแจ่มแจ่มด่างว้าวเลยครับพี่300 350 350ด่างสวยๆกระถาง6นิ้วนะครับกระถาง6นิ้วเนาะ แล้วก็มี ตัวนี้ กระถาง5ชื่อว่าบัวแก้วเกสรครับพี่บัวแก้วเกสรด่างเหลืองครับครึ่งเลย นี่ไม้ใบยาวด่างเหลืองสวยๆครับพี่ด่างขาวเหลืองนะล่างๆเขาด่างขาวใบบนตอนโตเขาออกด่างเหลืองสวยละ ขึ้นใบเขียวด่างเหลือง บัวแก้ว เกสรบัวแก้วเกสร300 บาทครับผม300 บาทบัวแก้วเกสร ไม้ใหม่ ด่างขาวเหลืองสวยๆจ้า นี่ก็เพชรบ้านปทุมนะมีเนาะไม้หน่อโอ้ใบใหม่ เนี่ยมาเจอใบใหม่แจ่มเลย เพชรบ้านปทุมจ้ะ ใบใหม่ใบใหม่นี่ไม้หน่อสวยๆครับพี่200เด้อกระถาง6นิ้ว ต้นโคตรใหญ่ <laughs> ต้นโคตรใหญ่เมื่อก่อนกระจิ๋วหนึ่งนะเมื่อก่อนกระจิ๋วหนึ่งขายกันตั้งเป็นพันนะ ตรงนั้น ด้านนี้มี ตัวนี้ ฤาษีมงคล ใช่ไหมผมจำชื่อผิดเป็นบอนกาบออกม่วงๆครับพี่ออกม่วงๆเนาะออกม่วงๆฤาษีมงคลฤาษีมงคลนี่ บอนกาบ กัดสีออกม่วงชัดไหมชัดไหมนี่ผมซูมมาดูใกล้ นี่นะพี่กัดสีออกม่วงเลยนะบอนเป็นบอนกาบนะครับพี่เป็นบอนกาบเนาะฤาษีมงคล250 บาทครับพี่บอนกาบม่วงสวยๆบอนกาบกัดม่วงสวยๆนะพี่กระถาง6 นิ้ว ต้นใหญ่ๆฤาษีมงคล250 250นี่ แล้วก็มี พรเจ้าสัวอันนี้พรเจ้าสัวหน้าแดงนะพี่เนาะพื้นใบออกเขียวเข้มๆเลย เขียวจะอมดำเข้มๆตัดแดงแจ่มๆ250ครับพี่พรเจ้าสัว หน้าแดงอันนี้หน้าแดงหน้าแดงพรเจ้าสัวมีหลายหน้านะครับหน้าขาวหน้าชมพูหน้าเหลืองหน้าแดงเนาะแต่หน้าแดงเนี่ยจะทำ ยากสุดครับพี่ทำยากสุดทำยากสุด ไม้ใหม่ของทางสวนครับพี่มงกุฎดอกส้มใบกลมออกป้อมๆนะครับพี่หน่อยหลอดใหม่ออกมาแจ่มโบ๊ะเลย ด่าง ชมพูตอนโตจะออกด่างเหลืองอมส้มนะพี่เล็กๆจะด่างชมพูแบบนี้เนาะ มงกุฎดอกส้ม400 บาทครับผม400 บาทหลอดใหม่มาแจ่มมากต้นนี้มงกุฎดอกส้มไม้ใหม่ของหนังสวนฝากไว้ด้วยครับพี่สวยมากโตมาสวยมากเนี่ยเดี๋ยวเขาจะชมพูแบบนี้ก่อนนะพี่แล้วก็พอ ตอนโตจะออกด่าง เหลืองอมส้มออกด่างออกส้มเลยสวยๆเลยมงกุฎดอกส้มนะครับ400 บาทจ้ะ400 บาท ต้นนี้ บอนกาบด่างชมพูกันหน่อยครับพี่จะเป็นบอนใบออกยาวพื้นใบเขียวเนาะแล้วก็จะด่างชมพูที่ขอบใบนะพี่ ต้นนี้ชื่อว่าเศรษฐีริมนาคนะครับมันจะมีต้นที่ผ่าแล้ว ไม่ด่างป้ายชมพูก็มีนะครับพี่ก็คือเขียวทั้งใบเนาะอันนี้คือคัดเฉพาะต้นที่เปิด ด่างชมพูขอบใบมาให้แล้วแบบนี้นะครับเศรษฐีริมนาคเศรษฐีริมนาคเศรษฐีริมนาค300 บาทครับผม300 บาทกระถาง 5.5 นิ้วนะครับกระถาง 5.5 นิ้วเศรษฐีริมนาค กัดชมพูมาแล้วสวยๆ300 บาทกระถาง 5.5 นิ้วจ้านี่ต้นนี้ก็สวยนี่ใบใหม่เพิ่งกลางครับพี่ ชมพูหวานๆเลยเศรษฐีริมนาคนะครับ กระถาง 5.5 300 บาทจ้า อันนี้ก็สวยครับพี่ฟอร์มนี้ก็จะ อันนี้กระถาง 5.5 แต่คือดูฟอร์มนี่ดูล้นเลยเนาะฟอร์มนี่ดูล้นใบใหม่นี่ใบล่าสุดครับพี่ เศรษฐีริมนาค300 บาทครับผม ไม้ด่างชมพูขอบใบ สวยๆเดี๋ยวยิ่งชมพูเข้มครับพี่ยิ่งโตยิ่งเข้มเนาะ ยิ่งด่างกัดชมพูขอบใบเข้มๆเลย 300 บาทเศรษฐีเล็บนาคตอนนี้วังพิกุลวังพิกุล วังพิกุลครับพี่ไม้ นี่เปิดด่างมาแล้วสวยๆไม้ใหม่ไม้ใหม่ใครอยากเห็นต้นแม่ทักไลน์หาน้องก้อยส่งรูปแม่ให้ดูได้นะครับพี่เนาะส่งรูปแม่ให้ดูได้น้องก้อยมาอยู่ก็จะเปิดให้ดูอยู่วังพิกุลแต่พี่ๆที่เห็นแล้วก็คือจัดไปแล้วต้นนี้วังพิกุลโตมาสวยมากจริงครับพี่อยากดูต้นแม่ add ไลน์ได้เลยทักไลน์0649310997ครับวังพิกุล300 บาทนะพี่กระถาง6 นิ้วไม้ใหม่สวยๆเนาะวังพิกุล ตอนนี้ก็ ไม่รู้ว่าเสียงเข้าไมค์หรือเปล่านะพี่แต่ว่าตอนนี้เครื่องบินบินอยู่บนหัวผมเต็มเลยตอนนี้บินไปบินมาน่าจะเป็นของเพชรบูรณ์ครับพี่น่าจะเป็นของเพชรบูรณ์ซ้อมบินเนาะซ้อมบินเพราะว่าผมก็ไม่อยู่ไม่ไกลจากค่ายทหารเพราะค่ายทหารมันอยู่ในตัวเมืองเนาะอยู่ในตัวเมืองน่าจะซ้อมบินกันช่วงนี้ <laughs> ให้ลืมล่ำหมดเลยตอนนี้ ปึ๊บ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 ตรงนี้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 จ้ะ วิมานดินหน้าเข้มเข้มฟอร์มสวยๆครับพี่กระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้ววิมานดินวิมานดิน ต้นนี้หน้าสวยเข้มมากหน้าสวยเข้มมากอ่ะ200 บาทครับพี่วิมานดินเนาะวิมานดินหน้าเข้มสวยแบบนี้ กระถาง6 นิ้ว200 บาท200 บาทวิมานดินจ้ะแล้วก็มีต้นนี้ครับพี่ วิมานดิน6 นิ้วเช่นกัน200 บาทครับผม วิมานดินหน้าสวยๆหลอดใหม่มาแล้วจ้ะ นี่ หน้าสวยเข้มๆหน้าด่างสวยๆเลย200 บาทครับพี่วิมานดิน ด่างชมพูสีกาญจนาภิเษกเจน2จ้าหน้าชมพู สวยๆแบบนี้450จ้าสีกาญจนาภิเษกเจน2เนาะ กระถาง5 นิ้วครับพี่ตอนนี้กระถาง5 นิ้วนี่ ฟอร์มสวยอัพลง10ได้สบายครับพี่ไม้ใหญ่แล้วเนาะไม้ใหญ่แล้ว สีกาญจนาภิเษก เจน2หน้าสวยสวยหน้าสวยสวย ไม้ใหม่ไม้ใหม่กันหน่อยชื่อว่าเทวีสุริยาครับพี่เทวีสุริยาเนาะด่างชมพู สวยๆแบบนี้อันนี้คือไม้เริ่มสร้างหัวแล้วไม้โตเพราะว่า ใบใหม่ ด่างชมพูออกมาเปิดสะโพกทองมาแล้วพี่มีความทองมาแล้วเนาะอันนี้บ่งบอกถึงอะไรว่าไม้ด่างชมพูแล้วเปิดทองก็คือ ไม้เริ่มจะเข้าสู่ช่วงโตเต็มวัยแล้วครับพี่ นี่กระถาง5 นิ้วอันนี้คืออัพลง10 15ได้เลย ไม้เข้าสู่ช่วงโตเต็มวัยไม้สร้างหัวแล้วเนาะ เทวีสุริยา400 บาทครับผมต้นนี้ฟอร์มใหญ่มากหน้าสวยๆนี่ใบใหม่เปิด ชมพูทองมาแล้วครับพี่เทวีสุริยา400 บาทเด้อต้นใหญ่มากเต็มถาดครับพี่ต้นเดียว สวยๆเลยสวยๆเลย ต้นเดียวเต็มถาด ก็อันนี้ก็วิมานดินนะครับมีอีกต้นหนึ่งอันนี้ออกหน้าหวานเลยสวยๆวิมานดิน200เหมือนกันครับพี่ต้นนี้กระถาง6 นิ้วเนาะหน้าหวานๆเลยใบใหม่ใบตรงกลางล่าสุด นี่สวยๆเข้มปนหวานนะขอบใบข้างๆนี่เข้มใบกลางออกหวาน วิมานดิน200ครับผม200ครับ ต้นนี้ณเมืองนนท์ณเมืองนนท์โคตรสวยครับพี่หน้าโอ้โหหน้าเทพหน้าเทพหน้าเทพชมพูหวานเจี๊ยบเลย400 บาทครับณเมืองนนท์โคตรสวยต้นนี้ <laughs> ณเมืองนนท์ต้องขออนุญาตใช้คำว่าโคตรสวยนะพี่สวยจริงนี่สวยจริงสวยจริงยกออกมาให้ดูได้ไหม นี่ณเมืองนนท์ณเมืองนนท์400ครับพี่ หน้าสวยเข้มดุดันไม่เกรงใจใครชมพูชมพูครับพี่สะโพกทองมาเรียบร้อยแล้ว ชมพูทองมาเรียบร้อยแล้วจากตอนนี้400 บาทณเมืองนนท์ หน้าสวยโคตรเทพครับพี่ต้นนี้ แหม สวยมากสวยมาก ต้นนี้ศิลาหุ้มทองครับพี่ศิลาหุ้มทองหน้า ชมพูเนาะชมพูทองนี่หน้าชมพู ทองหน้าชมพูทองสวยๆครับพี่ศิลาหุ้มทองไซส์ใหญ่กระถาง 5.5 นิ้ว 5.5 นิ้วหลอดใหม่มาแล้วจ้ะผมเห็นหลอดใหม่ออกทองทองมาเลยต้นนี้ศิลาหุ้มทองใหญ่ สวยมากสวยมากสวยมากต้นนี้400 บาทครับผมศิลาหุ้มทองหน้าชมพูทองครับพี่ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ชมพูทอง400 บาท ต้นนี้หลงตาหลงตาเมืองหลงตาเมืองหลงตาเมืองด่าง ทุกใบครับพี่ด่างทุกใบด่างประมาณนี้กระถาง6 นิ้วอ่ะฟอร์มเตรียมด้านบนครับพี่ หลงตาเมือง นี่ใครชอบไม้ไซส์ใหญ่ๆครับพี่ไซส์ใหญ่ๆเนาะหลงตาเมืองนี่ ด่างแบบนี้โตโคตรไวครับพี่ด่างแบบนี้โตโคตรไวเนาะถ้าจะด่างเยอะแบบว่าด่างแบบว่าด่างจัดเลยมันก็จะโตช้าๆนะพี่ถ้าด่างแบบเนี้ยโตโคตรไวแต่ด่างทุกใบครับพี่แต่ด่างทุกใบใหญ่ไซส์ใหญ่มาก450ครับพี่เพราะว่าเลี้ยงอีกหน่อยหน่อมาแล้วตอนนี้หลวงตาเมือง450ไซส์ใหญ่ โตอย่างไวด่างแบบนี้โตโคตรไวเอาไป up กระถางลงกระถางใหญ่ได้เลยจ้ะพี่นี่อันนี้กระถาง6 นิ้วนะกระถางตอนนี้อยู่6 นิ้วแล้วแต่คือล้นมากล้นมาก ต้นใหญ่ล้นมาก450ครับพี่หลวงตาเมือง ด่างแบบนี้โตไวไวโตไวไว อ่ะมณีล้อม เพชรมณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชรโอ้ใบใหม่ใบใหม่ ใบใหม่เปิด ด่างชมพูทองครับพี่ใบใหม่เปิดชมพูทองเลยนี่มณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชร ต้นนี้ มณีล้อมเพชรต้นนี้มันออกจากกึ่งมันไม่เชิงกึ่งแผงครับพี่กึ่งปกติกึ่งแผงแล้วกันก้ำกึ่งก้ำกึ่งมากต้นนี้มณีล้อมเพชรต้นนี้ กึ่งปกติกึ่งแผงเนาะต้นนี้ มณีล้อมเพชร ใบมันเงามากเท่าไหร่ดีอันนี้กระถาง 5.5 นิ้วครับพี่กระถาง 5.5 นิ้วมณีล้อมเพชรต้นนี้400 บาทแล้วกันครับพี่400 บาทเนาะมันก้ำกึ่งมันก้ำกึ่งต้นนี้มันก้ำกึ่ง400 บาทมณีล้อมเพชร มันจะกึ่ง กึ่งแผงหรือกึ่งปกติผมก็ไม่มั่นใจนะพี่ต้นนี้มันก้ำกึ่งมาก ครึ่งควบลูกลูกควบครึ่งยังไงก็ไม่รู้นะ เป็นลูกครึ่งแล้วกันมณีล้อมเพชรลูกครึ่ง400 บาทจากต้นนี้ มาดูนี่หน่อยเศรษฐีก็ได้ครับพี่เศรษฐีเศรษฐีเศรษฐีเรือทองเศรษฐีเรือทองนี่ใบใหม่เปิดเหลืองทองมาสวยเลยเศรษฐีเรือทอง250 บาทครับกระถาง5 นิ้วเด้อ ไม้ใหม่หน้าสวยๆเศรษฐีเรือทองครับพี่ นี่250ครับ หมดล็อตหมดรุ่นแล้วมีเหลือตรงนี้มาได้ไงเหลือต้นเดียวเหลือต้นเดียวหมดแล้วหมดเดียว250เศรษฐีเรือทองจ้ะ พาพี่ๆมาส่องอะไรอันนี้ลูกไม้ น้ำมังนนอีกต้นไหมน้ำมังนน โคตรสวยอีกต้นเหมือนกันอันนี้ หน้าทองหน้าทองนี่ ต้นนี้อีกต้นจ้ะน้ำมังนนโคตรสวยต้นนี้ครับพี่400 บาทครับกระถาง 5.5 นิ้วณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ อันนี้ออกส้มทองนะพี่เนาะส้มทองเลย ส้มทองส้มทองใบรากชมพูนะครับใบรากชมพู นี่ใบใหม่เปิดออกส้มทองเลย สวยๆครับพี่400 บาทณเมืองนนท์โคตรสวยอีกหนึ่งต้นอีกหนึ่งต้น หน้านี้มีมงคลสยามไซส์ใหญ่กระถาง6 นิ้วมงคลสยามครับพี่มงคลสยามใหญ่ มงคลสยามใหญ่6 นิ้ว6 นิ้ว ต้นใหญ่มากนี่ ด้านข้างจ้ะ ใบใหม่ล่าสุดใบนี้ครับพี่ นี่ป้ายสวยๆเลยแดงตัดเขียวเขียวตัดแดง เข้มเข้มมงคลสยาม300 บาทครับ6 นิ้ว6 นิ้ว ต้นนี้กระถาง6 นิ้วครับพี่กระถาง6 นิ้วเนาะแล้วก็มีฉัตรธินกรใหญ่ ฉัตรธินกร300 บาทต้นใหญ่มากอันนี้กระถาง 5.5 นี่คือล้นหมดแล้วพี่มองไม่เห็นกระถางแล้วเนาะ <laughs> มองไม่เห็นกระถางแล้วนี่เปิดด่างสวยๆ ใบกลมบล็อกบล็อกฉัตรธินกรครับพี่300 บาทสวยๆหน้าเข้มปัดเข้มปัดเลย ใบกลม ใบกลมด่างเข้มสวยๆฉัตรธินกรจ้ะฉัตรธินกร ต้นนี้หนุมานประสานกายต้นใหญ่ครับพี่หนุมานประสานกายใหญ่เนาะต้นนี้ไม้แยกหน่อ ไซส์ใหญ่เลย300 บาทครับพี่ด้านข้างเนาะนี่หนุมานประสานกาย ป้ายสวยๆใบล่าสุดใบที่มือผมจับเลยนี่300 บาทจ้ะหนุมานประสานกายหนุมานประสานกาย ใบสวยดกดีจริง ต้นนี้ไม้ใหม่ชื่อว่าผีเสื้อพฤกษาครับพี่ใบจะออกเหมือน ทรง ผีเสื้อนะพี่ใบแปลกๆเนาะเหมือนผีเสื้อกำลังกางปีกนี่จะเป็นทรงไม้แปลกหน่อยชื่อว่า ผีเสื้อพฤกษาไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนครับพี่ไม่มีใครเหมือนแน่นอนผีเสื้อพฤกษา ต้นนี้แบ่ง250ครับพี่ไม้ใหม่ ผีเสื้อพฤกษาใครที่ชอบใบแปลกไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน250จ้ะ กระถาง5นิ้วครับพี่กระถาง5นิ้วเนาะ กระถาง5นิ้ว รุ่งเรืองใหญ่กันหน่อยดีกว่าปึ๊บ รุ่งเรืองใหญ่รุ่งเรืองใหญ่ รัตนารุ่งเรืองครับพี่ไซส์ใหญ่กระถาง6นิ้วใหญ่มากใบเท่าฝ่ามือใบล่าสุดเปิดชมพูทองสวยๆเลยนี่ ใบล่าสุดครับพี่ ด่างแจ่มๆด่างสวยๆเลยกระถาง6นิ้วต้นใหญ่มากต้นใหญ่มาก รัตนารุ่งเรืองรัตนารุ่งเรือง บิ๊กบึ้มเลยบิ๊กบึ้มเลย นี่ต้นนี้ รัตนรุ่งเรือง ต้นใหญ่400บาทครับพี่ต้นนี้400ไซส์ใหญ่ใบฝ่ามือสอดเลย สามใบใหญ่ๆหลอดใหม่มาแล้วครับพี่หลอดใหม่ด่างออกมาเลยเนาะนี่หลอดใหม่ หลอดใหม่ด่างออกมาเลยรัตนรุ่งเรือง ไซส์ใหญ่นะครับผมไซส์ใหญ่ สนใจต้นไหนก็โทร 0649310997 นะครับผม234บารมีบอนฝากกดไลค์ฝากกดติดตามหน่อยเด้อสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า